พระมเหสวนเนื้อชินเงินที่อยากชวนท่านมาวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์โลหะด้วยกัน องค์นี้ตรวจสอบมาพบ ดีบุก สิบห้าจุดห้าเจ็ด ตะกั่ว หกสิบเก้าจุดสี่สาม ทองแดง สิบสี่จุดสี่ พลวง ศูนย์จุดสองสอง เหล็ก ศูนย์จุดสองห้า สังกะสี ศูนย์จุดสี่แปด การที่เราตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ พบเปอร์เซ็นต์แบบนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเรื่องของดีบุกกับทองแดงเนี่ยใกล้เคียงกัน เพียงแต่ผมก็มองว่ายังเข้าเกณฑ์เข้าตำราของอาจารย์ธีรพัฒน์สมบัติวงศ์ที่ลงศึกษาไว้ในนิตยสารของ เอ็ม เทค อะครับ เราดูตรงนั้นบทความที่ลงใน เอ็ม เทค ปี สี่สอง คือความชัดเจนที่สำหรับนักสะสมควรไปเพิ่มเติมตรงนั้น แต่ที่ผมยังติดใจสงสัยคือการที่เราถูกสอนให้ดูผิวปลอดขาว คืออยากจะบอกว่าวันนี้การนำพระโลหะไปสแกนตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะ เรื่องของปรอทเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เราไม่เจอแน่นอน ด้วยคุณสมบัติของปรอทเนี่ยครับ มันจะระเหิดมันจะระเหยไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วสมัยก่อนเนี่ยครับ การจะใส่ปรอทเนี่ยได้ยินแต่ตำราครับ แต่การตรวจสอบมันไม่พบเลย อย่างนี้ครับ พระมเหสวนเนี่ยคุยกันระดับ สี่ร้อย ปี ท่านลองจินตนาการดูครับว่า สมัยนั้นหล่อพระสองหน้าแบบนี้ได้อย่างไร คือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับพระเนื้อชินอื่นๆ การใช้แม่พิมพ์เนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าจะกดบนดินแล้วก็เทน้ำโลหะลงไปเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะพบพระหน้าเดียวหลังลายผ้าหลังเรียบต่างๆ ซึ่งด้านหลังผมเข้าใจว่าลักษณะเหมือนกับการใช้ผ้าห่อด้วยทรายเปียกแล้วไปกดไปนาบที่โลหะเมื่อเทลงไป อาจจะด้วยเพื่อให้น้ำโลหะเนี่ยแนบเข้าไปกับพิมพ์พระอะไรแบบนั้น คือเราจินตนาการไปถึงการทำการสร้างเมื่อระดับ สี่ร้อยถึงหกร้อย ปี เจ็ดร้อย ปีอะไรแบบนั้น มันแตกต่างกับการหล่อพระในยุคใหม่แน่นอน การที่ผมให้ดูการปริการระเบิด การเกิดออกไซด์ที่ผิวแบบนี้ ท่านคิดอย่างไร แล้ววันนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยมองข้ามคุณค่าของพระเนื้อชินพระกรุพระเก่าแบบนี้ไปแล้วครับ ด้วยมูลค่าด้วยการเล่นหาอะไรก็แล้วแต่ เพียงแต่ผมทำข้อมูลออกมาเยอะๆ เพื่ออยากให้เราตระหนักถึงคุณค่า ตระหนักถึงความเก่าแก่ คือวันนี้ถ้าท่านศรัทธาจริง ท่านหาข้อมูลให้กับตัวเองครับ ดูคลิปผมไปเปรียบเทียบกับพระที่ตัวเองมี หรือนำพระของตัวเองไปตรวจสอบครับ ผมขยายให้ดูการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมที่ผิวพระ ที่หลายๆคนบอกว่าต้องแห้งบ้างอะไรบ้างแบบนั้น ท่านก็ดูท่านก็วิเคราะห์ครับ แล้วท่านก็เปรียบเทียบด้วยตัวท่านเอง การจะทำให้พระเนื้อชิน เกิดสนิม เกิดออกไซด์ มีการผุก่อนที่ผิวแบบนี้ ท่านคิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วการทำการสร้างย้อนยุคอะไรเพื่อจะมาขายเนี่ยครับ มันจะต้องยุ่งยากอะไรแบบนี้เหรอครับ แล้วเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้จะไม่มีการทำพระแบบนี้ออกมาอีกครับ เพราะผิวพระมันจะฟ้อง คือเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบใครที่ศรัทธาสำหรับพระกรุพระเก่าเนี่ยครับ ท่านหยิบท่านเก็บไว้ แล้วท่านหาข้อมูลให้กับตัวเอง อย่างแรกพระเนื้อชินเงินเป็นพระที่ต้นทุนสูง เราหยิบเราจับเราแขวนบูชาสำหรับพระเนื้อชินไว้ก่อนเป็นต่ออยู่แล้วครับ ส่วนพระเนื้อสังกะสี พระเนื้อตะกั่วที่เก่าก็มีครับ เพียงแต่เราต้องวิเคราะห์ในหลายๆอย่าง การดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงช่วยเราได้มาก ในขณะเดียวกันเมื่อเราสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ เราก็จะเห็นความต่างของโลหะยุคเก่ากับโลหะยุคใหม่ ผมนำเสนอข้อมูลของพระหล่อโบราณ พระหล่อเนื้อโลหะหลายๆสกุล เพราะฉะนั้นขอเพียงท่านนำข้อมูลไปเปรียบเทียบไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม มันจะทำให้ท่านสะสมอย่างมีเหตุมีผล ทั้งพระหล่อเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองผสม พระเนื้อชิน คือการที่ท่านมีข้อมูลแบบนี้มันจะทำให้ท่านคิดอย่างมีเหตุมีผลครับ การที่เราศึกษาดูแต่กายภาพอย่างเดียว ดูเกล็ดกระดี่ ดูสนิมตีนกา ดูพิมพ์อะไรแบบนั้น ท่านต้องถามตัวท่านเองแล้วครับว่าการสร้างระดับ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ปีอะไรแบบนั้น มันจะไปชี้จุดตายอย่างเดียวเนี่ยมันโอ้โห มันใช้ไม่ได้หรอกครับ ผมเองเป็นคนทำพระทองเหลืองมาก่อน ผมก็แชร์ประสบการณ์ แล้วก็หาพระเช่าพระสะสมพระมาทำคลิป ให้ท่านได้รู้ให้ท่านได้ทราบ เพราะฉะนั้นฝากมุมมองไว้นะครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ